อ่ะเป็นหยังคือบ่เลือกหม่องเฮ็ดอยู่ในโซนนั้นหม่องตากเสื้อผ้าเจ้า
ก็อยากตากอยู่ ย้านสิบ่งาม
สิบ่งามบ่งามนี่คือแบบใดเนาะ
บ่สุภาพ
<laughs> ใช่อ่ะเดี๋ยวไปเสียงจับส่วนนี้ให้โอ้ชัวเดียวเลยนี่เนาะ
โดย
โอ้บัตรประชาชนนี่ตั้งแต่พุ่นแต่น้อยๆพุ่นก็บ่ได้มีเลยบ่
บ่มี
เอ้าคือว่าเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่ผมบ่ได้ใช้ตัวนี้บ่ซั่น
ลักไป
ลักไปเลย
โดย
<laughs> โอ้เนาะเป็นนี่ใดเด้เนาะอ่าโยกย้ายมานอนคืนแรกอ่าทางสาวแตวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางประตูอ๋อเอามื้อนี้ก็อ่าสำหรับทางโครงหลังคาแอ้มผากระจาดน่าจะแล้วมื้อนี้พี่น้องเนาะว่าว่านี่ก็ซอยกันเต็มที่พี่น้องเอ้ยอืมเอาเนาะพบพอกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะกับช่องของทางอ่าพ่อน้องเปลเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้อีกช่องทางหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเด้อผู้โอ้มีหยังอันนี้เนาะรถซักเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องเอ้ยอันสิแม่นสาวแต๋วนี่เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีน้ำมีในตื่นมาแต่เช้าซักเสื้อผ้าหน้าแพรสบายพี่น้องเขามีเป็นของตัวเองแล้วพี่น้องเนาะอ่าล้างถ้วยล้างบวงอย่างต่างๆเนาะอืมอ้าวได้ยินเสียงเจ้าเจ้าอยู่ทางนั้นอยู่พี่น้องว่าคือว่าสิเฮ็ดเฮาตากเสื้อบ่ดูว่าจังใดนี่แหละอืมแม่นนี่รอพี่น้องเนาะผู้จุดไฟเนาะค่อนกุ้มนี่โอ้เช้าแต่เช้าอยู่เนาะนี่
ตามคนไปจ้างเนาะ
โอ้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยสบายดี
ยังพากันขุดยังอันนี้
มันตากเครื่อง
ฮะ
เจ็ดบนตากเครื่องหั่นน่ะ
มันตากเครื่อง
ตามพูดไปจักเนาะ
คันผ้าเสื้อผ้าธรรมดานี่ได้อยู่อืม
คอยแล้วกัน
เด้อเด้อ
กระบะแล้วได้
เอาซะขออนุญาตนั่นติดเสียงพลังเลยเพราะว่าถ้าว่าบ่ได้ยินเนี่ยบอกคอยเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย หม่องตากเสื้อผ้าหน้าแพเนาะ
เลย
ไปซักเครื่อง
เออเอาเป็นหยังคือบ่เลือกหม่องเฮ็ดอยู่ในโซนนั้นหม่องตากเสื้อผ้าเจ้า
ก็อยากตากอยู่ ยันสิบ่งาม
สิบ่งามบ่งามนี่คือแบบใดเนาะ
บ่สุภาพ
<laughs> โอ้เอาเอาง่ายๆใช่คือว่า ถ้าเจ้าไปเลือกอันว่าเฮ็ดหม่องเฮาตากเสื้อผ้าอยู่หม่องข้างกระต๊อบเนาะ แต่บัดนี้ มันมีเสื้อผ้าห้อยจักมันยังบ่ยาเด้เนาะมันเป็นมุมมองที่แบบบ่ลงตรงต้วยพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่งามในตาดิ
มันบ่งามในหน่วยตาพี่น้องมาเนาะคันสิเว้าก็
เลย
ก็เลยมาขอเลือก มุมนี้ดีกว่าเนาะมันห่างมุมไกลจากหม่องพุ่นแน่
เลย อันนี้เวลาตัวบ่ตากเขาก็ตาก
อืม
เฮ็ดให้เขาเลย
แม่นหั้นแหละ
เลย
ตากน้ำกันเนาะ
เลย
ตากนำกันเจ้าของเฮือนนี่บ่
เลย
เราก็บ่ได้มีคือกันเด้นี่ก็เนาะนะ
เลย
ว่าผู้ดีเด้อเด้นี่เฮ็ดเผื่อเราด้วย
แบบคือบ้านเฮาแตะกี้เนาะแบบบ่มีห้องน้ำเนาะบ้านนี่นะ
โอ้อืม อยู่ป่าอยู่ดงใครอยู่มี
ใครอยู่ห้องน้ำธรรมชาติใกล้อยู่
อืม ป่าดงหลายอยู่
นะ มึงเด้อปินแจวเด้อ
เลย
อืมอ่ะ ตัวนี้สิแม่นห้าวตัวนี้บ่ ตัวยาวนี่เนาะ
เลย
บ่มีตัวใหม่กว่านี้บ่
บ่มี
บ่มี
เลย
แค่ว่าบ่มีอันนั้นใช่ไหมจัก มีหยังกงตากนะ
ไม่แคนบ่
มีอยู่
ไม่แคนเสื้อ
ใครเยอะจ้ะคันใส่ไป
เลย
เอ
สิสัมภาษณ์โลดมันดำได้เนาะ
อ
เลย
เออเลย โอ้ลุยแต่เช้าเลยเหรอนี่เนาะ
แม่น
โอ้มีหยังน่ะคือมีขนไก่ออกมานำ มันเป็นหม่องกระเจ้าพังอันนั้นบ่จัง
บ่ฮู้คือกัน
ฟังคนไกลจักติ
นะขนไก่เต็มอยู่
เลย
ฟังไก่ตายห่าบ่
<laughs> ยันแม่นแล้วเว้ย
ไก่ตายห่าเนาะฟังไว้เนาะ
ยันแม่นอยู่
ตั้งหันได้แล้วเนาะจบแล้วว่าคนหน่อยบ่เมื่อยแล้วอ่ะ โอ้ นะ
เออเอาเอาเนาะ
เลย
หม่องตากเสื้อผ้าหน้าแพ
หมดแล้ว ตามพวกว่าตัวนี้
อ่า
ได้อยู่
ถมลงอีกบ่บ่ทำละ
ได้แล้วพอดีแล้ว
เลยได้อยู่
อืมพอดี
อืม
ตัวนี้ก็พอดี
โอ้เนาะอันเมื่อคืนนี้เจ้าก็นอนอยู่นี่บ่อัน
เลย
สแตล
แม่น
เออนำกันกับผู้ตู้นี่แหละเนาะ
นอนกับลูกสองคน
เอาใช่ว่าผู้ตู้มานอนนี่สามคืนนี่
เพิ่นเมื่อคืน
เอาอีกแล้วช่างว่า
<laughs> ขึ้นฮอดทุ่งหน่อไม้
กินฮอดทุงหน่อไม้
เลย
ยอดเรียนคนละถุงไห
ว่าดอกถุงหน่อไม้สิซื้อกันเนาะอ๋อสรุปแล้วนี่เจ้านอนอยู่นี่นำกันกับลูกสองคนเมื่อคืนนี่
เลย
อืม
เพิ่นมาลิ้นเด็กเพิ่นก็เมื่อ
อืมตอนที่แรกนอนเมื่อคืนนี่นึกว่าทั้งประตูสีพากันนอนอยู่นี้เนาะ
เพิ่นมาลิ้น
มาเล่นซื่อๆเนาะ
เลย
เออ อ่า ดีแต่ว่ามีอันผ้าบัดนั่นแหล้วเนาะไปตังกุมอ้อมนี่
เลย
จักหน่อย โอ้ใส่เสื้อใหม่แท้นี่เนาะ อ๋อลืมเบิ่งได้นี่พี่น้องเอ้ย
เลย
อ่าอันเมื่อวานนี่บ่
แม่น
อ๋อฉันว่าเข้ากันคักดีดอกบัดนี้เนาะ
เลย
อ่าคือแล้วเราใส่แบบสิพี่น้องเอ้ย เสื้อทางอ้ายเพิ่นอยู่ทางเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้หมู่บ้านนี่ เอาเนาะ เป็นจังไดเนาะนอนที่ไม่ถามนี่ได้นอนคืนแรกครับ
บ่บอกเลขซ้ำ
บ่บ่ บ่เป็นหยังบ่ได้แม่นมาถามเรื่องเลขดอก <laughs> เออนอนฝันดีอยู่บ่บ่ได้
บ่ได้ฝัน
นั่นบ่ แบบว่านอนกระดับดีดับง่ายอยู่บ่
เลย
อืม ยันว่านอนบ่ดับบ่หยังหั้นดอกเนาะ
เลย
เออเอ้าบัดนี้ ปู๊เอาตากเสื้อ อืม เชือกมัดเอาเนาะ
เลย
มีอยู่บ่ปอเชือก
มีอยู่
กินข้าวแล้วบ่สแตวเช้าๆยังอยู่บ่
ยัง เลย
อืม
ยังอยู่
อืมๆๆเอาเฮ็ดได้ไปเอาอันนั้นมามัดก่อนบ่
เลย
เนาะแหละนี่พี่น้อง แล้วนี่เนาะ นี่แต่ว่ามีห่มและมื้อนี้ยันแปลนอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวนี้
นี่ก็เป็นลายแล้วนี่ก็ได้
อ่าเพราะว่ายินทางบ่เตียงเพิ่นว่าสิ
ฮ้อนบ่
สิฮ้อนถอนบ่อยู่มื้อนี้
จงไว้จักพอมีโฮมสูงๆเนาะ
อ่าอยู่เบิ่ง อ่าจะได้ถอน
ต่ำโพดเนาะย่างไปต่ำหัวได้ผู้ใดสูง
มัน มันต่ำโพดครับ เอานะเดี๋ยวเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงว่าสิเฮ็ดจั่งใด อืม เออเอาตัวยาวเขาแหละคักแล้วฮะ
เลย
เออ ใช้เชือกมัดคืนหน่อยแท้
มีบ่เสื้อ
หาก่อน มีอยู่
ใส่ถ้าบ่มีสิเอาให้เริ่มรถนี่ เบิ่งเบิ่งสิไปเอาให้
เลย
อื ม เถอนี่เป็นแล้วบัดนี้เนาะทางเพิ่น คืออยู่บัดนี้ ตัวนี้ก็ ตัดออกจักหน่อย อันนี้ออกอยู่กกนี่เนาะยินบ่เตียงบ่เมื่อวานนี่มื้อนี้พี่น้อง อ่าสิตัดออกหรือว่าสิฮ้อนสิถอนหรือว่าจังใดก็ อ่ายินเพิ่นว่าเนาะเบิ่งก่อน ใช่ปะคนละ
เลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวไปเสียงจับส่วนนี้ให้ โอ้ชัวเดียวเลยนี่เนาะ
เลย
โอ้ เอาขึ้นเทิงบนก็ได้น้องเลย
ยันมันสิบ่งาม
ฮะ บ่งามอีกเลย <laughs> มันแน่นๆเด้อว่าใส่เสื้อนักบัดอยู่วัด ไหลลงนะฮะ
เลย
โอ้เป็นคนคล่องแคล่วพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังอยู่ว่องไว อันน่ะอัน ทางนั้นสเตลนี่คือ บ่ได้มีอันนี้บ่บ่ได้มีบัตรประชาชนบ่
โดยบ่มี
เออ
สมโนยังบ่มี
ยังบ่ได้ขึ้นอยู่กับไผบ่เดี๋ยวนี้กะ
บ่
เออห่วยพี่น้องเอ้ย
เลย
เอาให้ได้เอาน้ำสบุญนี่
เลยขอบใจ
มัดได้บ่ผู้เดียวบ่เชื่อจับ
เลยได้อยู่
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่
ไปตัดบ่ข่อยก็บ่ได้ตัดมาซะจูด
มัดโดนะบ่ต้องตัดดอก
เลย
แล้วสิจูดเอา
อ๋อใช่นั่นจูดนะบ่
เลย
ใช่มีไฟอยู่บ่
เลยมีอยู่ เลย
โอ้เอาเอา อยากเอ็นพดหมองกลางต้องเอาสูงไว้ด้วย อ่าว่ามันหมองรับหมองรับน้ำหนัก โอ้ลมเย็นเนาะมื้อนี้คืออยู่หมู่บ้านนี่อยากร้อนเด้ อ่ามื้อนี้หวังว่าสิเย็นมื้อนี้ อันเสื้อผ้าอันทั้งผู้ตู้มีตู้นี่เจ้าก็เป็นคนซักบ่
บ่
หรือว่าซักแต่เสื้อผ้าเจ้าเนาะ
โดย
เอออันนั้นเพิ่นซักเองเนาะ
แม่น
อืม โอ้อืมๆอ่าไปบัดนี้เนาะ
โดย
อ่า แนว มันไม่แขนไม่กังมีเบิดอยู่บ่
โดยมีหมด
กี่เฮ็ดหยังได้กินตอนเช้านี่เนาะ ใช้ใช้เสื้อผ้าเจ้า
ยังท่าของตาก
เอา ไม่แคนซั่นบ่
ไม่เขนอยู่ไสไม่เขน
โดย พอเมื่อเอา
โอ้เราต้องเมื่อเอาไม่เขนแล้ว
เออ อ้าวซะเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า
เมื่อเมื่อเอาแล้วเขาเดียว
โดย
เจ้าสิเอารถนี่บ่เอ้ย
แบตหมด
แบตเบิด
โดย ย่างเอา
เรียบร้อยซะเนาะ อ่าเอาเดี๋ยวจังหน่อยก่อนก็ได้ซะเนาะรอถ่าเรามาก่อน
โดย
อันแม่นบ่อันเราอุ้มหลานเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวนั่งนี่ก่อนก็ได้ซะเนาะนั่งเตียงนี่ก่อน
โดย
ระวังรอถ่า อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วนี่เนาะเมื่อคืนนี่กินกันจนว่าเลิกดื่นพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็ยังบ่พอเขียบท้องอึกทึกหมู่ใดกัน <laughs> จม นานๆพ่อที่กันทีมงานเยอะ พี่เขาสิเฮ็ดบ่กันแหละ มันก็ม่วนไปอีกแนวนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อันทาง บัตรประชาชนนี่ตั้งแต่พุ่นแต่น้อยๆพุ่นก็บ่ได้มีเลยบ่
บ่มี
เอ้าคือว่าเคย ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่ผมบ่ได้ใช้ตัวนี้บ่ซั่น
ลักไป
ลักไปเลย
โดย
<laughs> อ๋อว่าขออนุญาตนำคล้ายๆแบบคือสมัยแต่ก่อนนี่คือลักข้ามไปเนาะ
แม่น
ลักข้ามไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อืม ไปรอบไปครอบครอง อ่านายจ้างได้พาไปเนาะ
โดย
สิเว้ากัน แต่ซุมื้อนี้นี่โอ้บ่ได้แล้วซุมื้อนี้ อ่า ขนาดเห็นบัตรประชาชนนี่ หรือว่าเห็นบัตรสปอร์ตนี่ถ้าชื่อเพี้ยนนามสกุลบ่ตรงยังข้ามบ่ได้
โดย
อ่าเพราะว่ามันบ่คือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ อืม บ่ได้อันขึ้นน้ำไผน้ำประตูหยังก็บ่เคยจักเทื่อบ่น้ำพ่อน้ำแม่ผู้แท้ๆได้ซะ
บ่ บ่ บ่มี
บ่ว่าสาวแต๋วสิบ่มีจักดิ
มีแต่อยู่นำแม่เฒ่า แม่เฒ่าเสียเลยเลยบ่มี
อ๋อ
น้าบ่าวเอาออกแล้วบ่แจ้ง
แต่แต่ก่อนแต่อยู่พุ่นน่ะเนาะเคยขึ้นน้ำมันแม่เฒ่า
เลย
บัดนี้อันแม่เฒ่าเสีย
แม่เฒ่าเสียเลย เพิ่นเอาออกเลยบ่แจ้งทางแม่ ทางพ่อกับแม่ก็เพิ่นบ่ได้แจ้ง ก็เลยเป็นคนตกหล่น
อื มมันสิเว้าก็มันก็หลายปีแล้วเนาะ
เลย
โอ้โอ้อืมคือว่าอ้ายเท่ากับตอนนี้นี่เป็นคนเถื่อนเด้นี่
เลย
<laughs> อ่าบ่ได้มีหยังเลยเนาะ
เลย
อ่าแค่แบบรู้จักในนามนี่ซื่อๆโอ้หลายเด้คือบ่เชียงแต่ละเคสแต่ละครอบครัวซอยมานี่ก็เรื่องอันที่เกี่ยวกับเฮ็ดบัตรประชาชนกับสมุนครัวนี่บ่ว่าอ่าคือเคสของทางน้องธงคือกันอันนั้นก็เป็นคนตกหล่นตกมาแต่ต้นไม้แล้วอันนั้นบ่ได้มีหยังแบบตุยลงเลยแหละบ่ได้มีพลอยบ่ได้มีหยังไปขุดคว้าแล่นไม้เบิดเลยนั่นก็บ่สิแล้วนี่ก็โอ้คือฮู้นะแต่เรื่องเงินก็ต้องใช้จ่ายสูงตัวนี้เพราะว่าเราบ่ฮู้เลยเด้เออแต่ว่าคือทางสาวแตวนี่ถ้าสิเริ่มเฮ็ดใหม่เด้อนี่บัดนี้นี่อย่างน้อยก็ต้องมีอ่าอิหยังก็เพิ่นฮ้องนะ
ในบ้าน
อันกรรมสิทธิ์เด้อเนาะมอบกรรมสิทธิ์ในบ้านว่าแต่ก่อนแต่กี้นี่เคยอยู่บ้านนั้นเนาะแล้วก็ต้องไปขอใบนำในบ้าน
เลย เลย เลย
ว่าเจ้าน่ะเคยเฮ็ดนำสำนวนครัวคือนำผู้นี้ขอใบรับรองตัวนั้นมา
เลย
แล้วจังไปยื่นเฮ็ดบัตรประชาชนหรือสำนวนครัวได้
เลย
อ่าขึ้นอยู่กับบ้านนั่นที่ทางมันพ่อกับแม่เจ้าที่ว่าเพิ่นเสียนะเนาะ
เลย
อันบ้านยังก็ตอนนั้นนะ
นาลัย
บ้านนาไร่เนาะ
เลย
ตอนนั้นแหละอืมมันก็บ่ยากหรอกพี่น้องมันยากนำเงินนี่แหละเฮ็ดเวียกนี่เพราะมันต้องใช้จ่ายอ่าในการเดินทางมันก็แล้วก็นึ่งมานี่ต้องใช้เวลาอีกตัวนี้นี่เฮาไปเด้งก็บ่ได้
เลย
คือบ่เชียงเฮ็ดให้ทางน้องรอดอยู่บ้านเดียวกันกับบ่เชียงเนี่ยอันนั้นก็ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ปลายพู้นลบไปลบมาไปของการนี่จนโอ้พี่น้องเอ้ยบ่สิแล้วอ่าต้องอ่าอยู่กับเกี่ยวกับตัวนี้กันเพราะว่าเพิ่นบางเทื่อก็นายเพิ่นบ่อยู่ไปก็สิเที่ยวตรงนี้ไปก็จำมื้อนี้มื้อหน้ามาใหม่อีกเด้อมันยังบ่แน่บ่นอนอ่าเริ่มใหม่อืมอยากเฮ็ดอยู่บ่
เลย
อันอายุก็สามสิบแล้วเนาะสำหรับสำนี้ก็ต้องเฮ็ดบัตรประชาชนได้พี่น้องอ่าแต่ว่าถ้าสิเฮ็ดบัตรประชาชนได้นี่ต้องมี อ่าคือว่าบ่เสียงเว้าหั่นน่ะใบนั่นแหละเนาะ
โดย
อืม ได้ดอกพี่น้องเฮ็ดอยู่ใน สวรรณเขตเฮานี่บ่เสียงเคยพาหลายครอบครัวไปเฮ็ดอยู่ บัตรประชาชนก็เต็มที่ก็ประมาณ อันนี้แต่ว่าเพิ่นก็ต้องสืบทอดมาสำนวนครัวเอาตัวอย่างมาว่าเพิ่นต้องการใช้หยังแน่ ตัวนี้แหละก็สำคัญแต่ว่าถ้าสิเฮ็ดสำนวนครัวนี่ เอ่อ มันต้องมีครอบมีครัวเด้จึงสิเฮ็ดได้
โดย
ต้องมีผัวคนห้องเนาะ ตอนนี้เราสามารถขึ้นนำคนใดคนหนึ่งก่อนก็ได้ อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าสามารถเฮ็ดคนเดียวได้นี่ถ้าเฮ็ดคนเดียวแบบโดนเสียได้นี่บ่ได้ อ่าต้องเฮ็ดมีครอบมีครัวเพราะมันเป็นครอบครัวเด้
โดย
ตามที่ผู้เสียงเคยถามที่ผ่านมาเนาะ เอาอันนี้ก็เป็นเรื่องราวอ่าเรื่องที่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ครับพี่น้องเดินทางไปหันมานี่ตัวนี้บัตรประชาชนเนาะ หลักฐานที่อยู่จังซั่นจังซี่ตัวนี้ก็สำคัญ อ่าใช้เรามาดะบ่
โดย
เออห่วยไปได้แม่ซะฮะ
เราบ่ได้เอามา บ่ได้เอามา
เอ้า
ก็บอกให้เพิ่นเอามาให้ ก็บ่เห็น
ปุโต้ดื่มมานั่นบ่
<laughs> จังมัน
เฮ็ดนี่ได้ฉบับนี่ อ้าย
ก็สิมาเอา
อันนี้ก็เบิดแบตซ้ำเนาะ
เลย
อันชาร์จนี่จักชั่วโมงก็เต็มครับผม
มันสามชั่วโมง
สามชั่วโมง อืม อันนี้ชาร์จเฮือนสาวผลบัดปลั๊กไฟเฮือนเราก็ยังบ่มีเนาะลำพังเราใช้นั่นก็สายก็สิหมุนบ่แหละมาชาร์จตัวนี้ระเบิดไปเองนะ ต้องใช้สายอย่างคุณภาพให้อย่างดีนะ เนาะเดี๋ยวอันใช้ประตูมาพี่เจ้านะใช้คือว่าเมื่อเอาไม่แคนให้อันทั้งลูกสาว
ฮะ
แขนไม่แขนเสื้อ
กัง
บ่ ยังไม่เอาลืมเลย
ลืมบ่ แน่
<laughs> จังไรจึงมาเอาอีก เอาแต่ช่องลาน
เออ
เอาเองก็ได้
<laughs> ลืมเลย
บ่อันนั่นหากคือว่าได้แล้วแต่เนาะอันนั้น อันกินแล้วบ่ข้าวเจ้าลูกจะกินข้าวหรือบ่
ยัง
เออเด้อ
กินได้ไหมป่านเลย
เอาเอามานั่งนี่ก่อนก็ได้บ่เชียงซื้อข้าวผัดมาให้อยู่ นั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวป้อนข้าวดุ
บ่ไปล้างก่อน
อ่ะ เออบานนี้ผู้มีหยังบานนี้เนาะ <laughs> เอาดูอ่ะ พักแต่ช่วงผมล้อแล้วนี่เนาะ บ่ย่านแล้วบานนี้เนาะ อ่าเห็นเรื่อยเลย อืม อืม เอาสาสังอันนี่เด้อน้องเด้อ
เลยขอบใจ
ป้อนลูกเจ้าหั่นแหละ
เลย มากินข้าว
ลองกินมึงอยู่หากินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน เรากินแต่นมบ่ กินแต่นมบ่ แม่ยังนี่ชื่อแม่ยังนี่ <laughs>
อืม
ชื่อแม่หยังนี่แม่แม่แตวบ่ ชื่อหยัง เอิ้นเอิ้นแม่อยู่
จ้อย จ้อย อืม
วาย
บ่ทันอยาก มาพี่ลูก
<laughs> บ่กินซ้ำเนาะ
เลย
เออเอาเอาไว้ก่อนก็ได้แล้วจังป้อนเพิ่นก็ได้ซะ
เลย
ยากดอก อืม เอาและพี่น้องทางสแตลก็สิได้ไป เราจะสิย่างเมื่อเอาพุ่นอีกได้นี่เนาะ
เลย
ไม่เอาไม่อันไม่ แขนเสื้อมาตากของเราเฮ็ดกันนี่แหละพี่น้อง เด้อเด้อ เอาสนอมีแต่ว่าเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้เด้อ
เลย
เด้อเด้ออ่ะเดี๋ยวบ่เชียงสิเข้ามาใหม่เพิ่มเติมจังใดก็จังว่ากันเนาะ
เลย
อ่าเรื่องอันที่ ที่เพิ่นมาแจ้งเมื่อวานนี้ทางสบุญเพิ่นสิมา มอบมื้อใดเพิ่นได้บอกเพิ่มเติมอยู่บ่
บ่ทันรู้
ยังบ่ทันฮู้บ่
เลย
อืม โดยโดยอ้าวเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงซะพี่น้องเนาะ อ่าเอาอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
เลย สบายดี
สบายดีเด้อเนาะ เออบาดนี้พู <laughs> เออเอาโอเคอันสเตลเอาไม้ไม้บ่เสียง เออ นะเนาะ <laughs> เอามื้อนี้ก็แล้วหรอกพี่น้อย อ่ารุ่นน้ำกันเนาะ ซอยกัน ที่สดที่เศร้าก็ อืมอ่ะเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้ก็ทางพ่อน้องเปลวก็สิได้ อ่าลำลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปน้ำกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเรื่องราว อ่าบ่เชียงก็ถามเป็นครั้งแรกพี่น้องสำหรับเรื่องบัตรประชาชน อ่าสมมุติครัวเราเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ ถามจากเทื่อก็ยังบ่ทันได้มีพี่น้องเป็นคนเถื่อน โอ้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นกำลังใจเราเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้ทางพ่อน้องเปลลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อหากินข้าวกินน้ำซ้ำปลาก่อนข้าวเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเวลาประมาณเก้าโมงแล้วพี่น้องมาแต่เช้าๆเนาะวันนี้ผู้ชมก็เข้าไปหาทางสะพุนแน่พี่น้องเอ้ย มาแจ้งเรานี่แหละพี่น้องเนาะเอาพบพ่อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี